อันนึงที่ดิวชอบสก๊อย Luxury ไง ดิวก็ชอบ อันนั้นแหละ ไม่ตั้งใหม่ละ นี่แหละ ก็นิยามว่าสก๊อยมันก็มีความเป็นเราอะตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ แต่คือทุกคนมันก็มีพัฒนาการของชีวิตตัวเองได้ แล้วเราก็พัฒนาตัวเองได้ บางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบที่เราเรียก แต่ดิวไม่ไม่ติดไงเรื่องนั้น ดิวก็เลยอยากจะทำให้รู้ว่าโอเค ถ้าดิวจะเป็นความภาคภูมิใจของสก๊อย ดิวก็ยินดี อืม เพราะบทของหนังเรื่อง Dark World เลยค่ะ พี่พิงรำพระเพลิงเป็นคนเขียน พอเราได้ยินชื่อเขาปุ๊บเราก็อยากอ่านแล้วอะแล้วเราก็ตั้งใจอ่านด้วย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยจะเป็นยังไง เราก็เลยชอบบทหนังเรื่องนี้ด้วยมั้งคะ มันก็เลยจะยากกว่าเรื่องอื่นๆที่ที่เคยเล่นมาอะไรเงี้ย มันมีมิติเยอะมาก แล้วมันก็ทำการบ้านเยอะมากกับหนังเรื่องนี้ ฝันแรกของดิวไม่ใช่การ เป็นการบันเทิง ใช่ ความฝันของดิวถ้าดิวพูดทุกคนจะตลกดิวมากเลยนะ เอาความเป็นจริงแล้วอะถ้าถ้าแบบสิ่งที่อยากให้เป็นในชีวิตเราก็ยังอยากให้เป็นอยู่คือแบบ อยากให้พ่อแม่แบบเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะ งงปะ เออความฝันของเราคือแบบอยากเป็นลูกสาวคนจีน พ่อแม่ขายก๋วยเตี๋ยวที่แบบเป็นชื่อดังอะไรอย่างนั้นนะไม่ได้อยากจะเป็นดาราไม่ได้อยากจะเป็นอะไรเลยใช่ค่ะ เป็นฝันเล็กๆของเรา เพราะว่าตอนเด็กๆเราเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวไงแล้วมันอาจจะเป็นภาพจำฝังใจว่าเวลาเราไปอ่ะเราเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาลูกคนจีน ลูกสาวจะสวยๆช่วยกันครอบครัวทำมาหากินทำก๋วยเตี๋ยวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ความฝันของเรามันก็เลยแบบเป็นฝันเล็กๆน้อยๆที่เราอยากได้แบบนั้น อยากมีแค่นั้น ไม่ได้ฝันว่าโอ๊ยแบบอยากจะเป็นดารา อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะเป็นแบบดาวค้างฟ้า อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลยค่ะ มันก็ไม่ได้ถึงกดดัน แต่เราก็รู้ไงว่าทุกๆครั้งที่เราไปทะเลคือมีคนรอ ดังนั้นในชีวิตหลังจากนี้ก็คือแบบไปทะเลคงไม่มีทริปไหนที่จะไม่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วถ่ายรูปใช่ไหม ก็เคยถามตัวเองนะ แล้วแบบอย่างเซตล่าสุดอย่างเงี้ย ก็ขี้เกียจถ่ายมากนึกออกปะเพราะว่ากลับมาจากต่างประเทศเราก็ต้อง quarantine ก็อยากจะ slow life เปื่อยๆ แต่เราก็รู้ไงว่าคนรอนะ คนอยากดูนะ ถ้าทุกคนเห็นแล้วดู timing ของดิวจริงๆ ช่วงแรกคือดิวแทบไม่ลงอะไรเลยอะลงเป็นหมาลงเป็นอะไร แต่ตามคอมเมนต์ก็คือเมื่อไหร่จะใส่ชุดนั่นนู่นนี่ คือเราก็รู้ไงว่าคนที่รักเราเราก็ชื่นชอบเรารอ มันก็เป็นเหมือนการที่เออเราก็ต้องทำให้เขาด้วยอะไรเงี้ย อันนึงที่ดิวชอบสก๊อย Luxury ไง ดิวก็ชอบ อันนั้นแหละ ไม่ตั้งใหม่ละ นี่แหละ ก็นิยามว่าสก๊อยมันก็มีความเป็นเราอะตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ ก็อยากจะเตือนใจหลายๆคนที่อยากลองของว่าเรายังเป็นสก๊อยอยู่นะ <laughs> แต่เราแค่ใช้ของ Luxury อะไรอย่างเงี้ย ดิวก็จะคิดขำๆของดิวอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ ถ้าอยากจะเขาเขาอยากจะเห็นดิวเป็น role model ดิวก็ยินดีนะ ดิวไม่ค่อยเข้าใจอะคนที่แบบมองว่าสก๊อยมันทำไมอะมันมีอะไรอะแล้วยังไงอะเข้าใจความหมายไหมคะ แต่คือทุกคนมันก็มีพัฒนาการของชีวิตตัวเองได้ แล้วเราก็พัฒนาตัวเองได้ บางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบที่เราเรียกแต่ดิวไม่ไม่ติดไงเรื่องนั้น ดิวก็เลยอยากจะทำให้รู้ว่าโอเค ถ้าดิวจะเป็นความภาคภูมิใจของสก๊อยดิวก็ยินดีอืม เอาจริงว่าดิวเป็นคนไม่ซีเรียสเลยอะและดิวก็จะไม่ได้รู้สึกเลยว่าใครละเมิดสิทธิของดิว ถ้าเราไม่ปล่อยให้เขามาละเมิดอะหมายความว่าถ้าเราไม่รับเข้ามาในใจเราอะมันก็ไม่มีใครละเมิดอะไรหรอก แต่ถ้าบางเรื่องที่มันด่ากันเกินไปถึงพ่อแม่อันเนี้ยมันก็อีกเรื่องนึงถูกไหมคะ แต่ถ้าเรื่องแบบ ยิบย่อยแค่เนี้ยหน้าตาศัลยกรรมอะไรเงี้ยดิวไม่ค่อยสนใจไงดิวก็เดินหน้าทำหน้าต่อไป <laughs> ดิวทำดิวก็บอกว่าดิวทำอะไรอย่างเงี้ยดิวจริงๆดิวตอบกลับบ่อยนะ ถ้าดิวมีโอกาสในช่อง YouTube ของดิวตามคอมเมนต์ดิวก็จะตอบ แต่ดิวอยากจะอธิบายให้เขาเข้าใจว่ามุมมองเขาอะไม่ใช่มุมมองของดิว ถ้าจะเอาเวลาของเขามาคอมเมนต์อะไรก็ตามที่เป็นขยะให้กับดิวอะก็เอาเวลาไปจัดแจงตัวเองให้มันดีดีกว่าอะไรเงี้ย ดิวไม่ค่อยคิดเยอะแล้วดิวไม่ค่อยยึดติดไงใช่ดิวเป็นคนใช้เงินเก่งใช่แต่ดิวก็กล้าพูดดิวเป็นคนหาเงินเก่งมากดังนั้นอ่ะมันก็จะ balance กันแล้วดิวก็ต้องพูดว่าดิวก็มีเงินเก็บถูกปะดังนั้นสิ่งอะไรก็ตามที่ดิวใช้ไปอ่ะดิวไม่ได้รู้สึกว่า ดิวตัดสินใจพลาดแค่เราก็มีความสุขดีไม่ไม่คิดเยอะไม่เป็นคนเสียดายกับอะไรก็คิดแล้วตัดสินใจแล้วก็ทำไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเอาตรงๆนะซื้อมาไม่ได้ใส่ก็มีแต่ถ้าซื้อมาไม่ได้ใส่แต่เพื่อนเรามันได้ใส่อ่ะเราก็ไม่ติดไง คือเป็นคนแบบเป็นคนอย่างเงี้ยบางชิ้นอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็เอาไปใส่ก่อนเราเราให้เพื่อนเราในวันสำคัญเพื่อนเราอย่างเงี้ยก็มีรู้ว่าเพื่อนเราจะต้องไปเจอคนอื่นแล้วแบบกลัวแพ้กลัวเพื่อนแพ้อะไรเงี้ยซึ่งอีนี่ก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยก็เอาชุดใหม่ให้เพื่อนไปเลยก็มีเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว โอ้ยไม่รู้เลยค่ะถ้าฝันเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานไม่ได้มีความฝันเรื่องแต่งงานผู้หญิงคนอื่นอาจจะมีแต่ไม่มีเลยไม่เคยดูงานเอาไว้ว่าถ้างานฉันจะเป็นอย่างนี้แบบแบงค์ไปเลยแต่ชอบยุ่งเรื่องงานชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่หาให้คนอื่นเขาอ่ะเออเป็นนางจัดแจงมีการคุยกันเขาก็มีการคุยกับดิวว่าแบบก็มีการคุยถึงอนาคตอะว่าเออถ้าแต่งแล้วจะอย่างนี้อยู่ที่ไหน มีลูกอายุเท่านี้เอาตรงๆว่าเซฟเป็นคนละเอียดอะดังนั้นเวลาเซฟคุยคือแบบ รู้ไปแล้วอะว่าว่าหลังสามขวบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่นางจะเป็นคนละเอียดมากอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดว่าเขา plan แบบนี้รับได้ไหมถ้ารับได้เราก็จะได้จับมือไปกันต่อแต่ถ้ามันรับไม่ได้ขึ้นมา มันก็คือไม่ใช่นะเพราะว่าเขามีธงแบบนี้ ทุกวันนี้ก็มีความสุขที่เราไม่ต้องห่วงอะไรเยอะคุณพ่อจากที่แบบป่วยหนักอะไรเงี้ยตอนนี้คุณพ่อก็ร่าเริงใช่คุณแม่ก็สบายเหลือเกินคือเราค่อนข้างกล้าพูดได้ไงปามาเราคือแบบสบายไม่ลำบากอะไรเงี้ยดังนั้นพอพ่อแม่เราโอเคเราก็โอเคมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เราว่าห่วงอะดิว่าชีวิตคนเราถ้ามันจะทุกข์มันคือทุกข์ว่าห่วงอะไร ยังขาดอะไรอะไรเงี้ยทุกวันนี้ดิวก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีห่วงอะไรเลยไม่ได้ขาดอะไรแล้วก็คนรอบตัวดิวก็ดีดิวก็เลยมีความสุขดีกับชีวิตตอนนี้